เหตุการณ์แห่งปีคงเป็นเหตุอื่นไม่ได้หรอก
เหตุเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใช่แต่มันมีหลายภาคไง
คือต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ เพราะว่าเราเลือกนายกรัฐมนตรีมากถึง สาม ครั้ง
อืม
ครั้งแรกคือ สิบสาม กรกฎาคม ตอนนั้นบุคคลที่ได้เสนอชื่อเป็นนายกคือคุณพิธา แต่ปรากฏว่าได้รับความเห็นชอบไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
แล้วก็มาภาคสองหรือรอบที่สอง
สิบเก้า กรกฎาคม แต่ปรากฏว่าในที่ประชุมรัฐสภาก็มีการถกเถียงกันถึงข้อบังคับการประชุมอะค่ะว่าเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ไหมเนื่องจากว่ามีความเห็นว่าญัตติที่เสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมันตกไปแล้วเอาขึ้นมาพิจารณาใหม่ไม่ได้
อืม คุณวันนอนเนี่ยเสนอให้ที่ประชุมลงมติ
ตามข้อบังคับที่ หนึ่งห้าหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเสียงกึ่งหนึ่งก็เห็นว่าไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้
แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ากลายเป็นว่า เป็นการลงมติ และต่อมาภาคสามใช่ไหม
ช่วงเช้า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคุณชัยธวัฒน์แถลงส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ช่วงบ่ายวันเดียวกันนั้น คุณหมอชลน่านในนามของพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย สามร้อยสิบสี่ เสียง จับมือกับ สิบเอ็ด พรรคการเมืองที่เคยเป็นรัฐบาลเดิมสมัยพลเอกประยุทธ์นะคะเลยเป็นเหตุให้ ยี่สิบสอง สิงหาคุณวันนอร์ประธานสภานัดประชุมสภาอีกครั้ง เพื่อพิจารณาคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สาม
อืม
แล้วก็มีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี สุดท้ายผ่านความเห็นชอบของสภาด้วยเสียง สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด
และทำให้
คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ใครทำกราฟิก อ๋อชุดเหรอ เอาแบบนางงามใช่ไหม เออพี่ก็งง อ๋อสีส้ม ชุดส้ม ชุดแดงชุดน้ำเงิน เอาพลเอกประยุทธ์ <laughs> ไม่ได้มีการเสนอชื่อนะ ใช่ไหมน้องไบรท์ เออใคร สมฤทัย ฮะอ๋อมอบมง พลเอกประวิตรอ่าพลเอกประยุทธ์มามอบมง
มามอบมงให้คุณเศรษฐาได้อันดับหนึ่ง
เออ ได้อันดับหนึ่งไง
คุณพิธาก็เลยได้แค่ช่อดอกไม้
อ๋อพี่ก็งงใครคิด นี่มันคิดซับซ้อนไปก่อนนักข่าวสภานะ ภาพแรงบันดาลใจในการทำภาพ เอ่อเลือกนายกอ่ะ ที่เป็นสามคนอ่ะ
อ๋อ
เขามีแรงบันดาลใจมาจากภาพนี้
ของสภา เหตุการณ์แห่งปีอะค่ะ ก็คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แรงบันดาลใจมาจากภาพนี้
อ๋อ
อืมเอากับมัน
พี่จินบอกมาใช่ไหมคะ
เออ
ไหนแอบดูซิ
เอา เอา นั่นท่านผู้ชม
อ่า
เออก็เป็นประมาณว่ามอบมงนะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
ประมาณว่านี่เขาบอกว่า เวทีนางงามอะไรสักอย่างที่คนหนึ่งชนะแต่มงกุฎไปอยู่กับอีกคนนึงอ๋อตอนนั้นที่มีการประกาศผิดใช่ไหมคะ ใช่ไหมมันมีอยู่ปีหนึ่งที่ Miss Universe ประกาศผิดอ่ะนั่นไงสายสะพาย Miss Universe เลยอยู่กับอีกคนนึง
อืม
แต่มงกุฎ ถูกสลับมาอยู่กับอีกคนนึงเพราะว่าพิธีกรประกาศผิด
น้องไบร์ททำไมเรื่องอย่างนี้น้องจำแม่นเหลือเกิน
ไว้จำได้แล้วเนี่ยตอนนี้เออพอพี่จินบอก
ยี่สิบสองธันวาปีห้าแปด
ตอนนั้นนางงามโคลัมเบียค่ะพิธีกรประกาศชื่อให้นางงามโคลัมเบียเป็นผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe
อืม
ตอนนั้นคือกอดกันกับพอลิน่าเวกา Miss Universe สองพัน
มี
สองพันสิบสี่ ที่เป็นคนชาติเดียวกัน
แต่ปรากฏว่าจากนั้น
ค่ะ
พอ
พอสวมให้อะค่ะพร้อมสายสะพายปรากฏสตีฟฮาวีพิธีกรบนเวทีประกาศใหม่บอก ที่ผมได้พูดออกไปนั้นผมประกาศผิด ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe ปีนั้นก็คือนางสาวเปียอลอนโชจากฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
Miss Universe สองพันสิบห้า
อืม
แล้วก็ชูกระดาษที่ระบุผลประกวดยืนยันคำตัดสินแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่ประกาศผิด
อืม
ตอนนั้นก็คือตะลึงกันไปเลยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าทั้งสายสะพายทั้งมงกุฎเนี่ยถูกสวมให้กับนางงามโคลัมเบียแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็เลยต้องสลับเอามงมาสวมให้คุณเปียจากฟิลิปปินส์
แล้วยังไง
ก็คือชนะเลือกตั้งอันนี้เขาเลยจะเอามาเปรียบเทียบเหมือนแบบเหมือนคนหนึ่งชนะแต่มงกุฎมันต้องไปอยู่กับอีกคนนึงอะค่ะนี่ก็เลยเป็นภาพนี้ก็คือคุณพิธาก้าวไกลชนะเลือกตั้งแต่มงกุฎนายกไปอยู่กับคุณเศรษฐา
อ๋อ แรงบันดาลใจ
อ่า
ไอเราก็สงสัยว่าภาพมาจากไหนใช่ไหมน้องไบร์ท อ่ะพอสมควรแล้วที่เหลือ เหนื่อยแล้ว วันนี้เบาๆ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อน
All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton Performance จัดเต็มเหมาะกับทุกสายนะคะ ทั้งสายชอบเล่นแล้วก็สายลุยงานค่ะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลหรือว่านัดหมายทดลองขับได้นะคะที่เว็บไซต์นี่ขึ้นให้แล้วค่ะ ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท มิตซูบิชิ ขีดกลาง มอเตอร์ส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
อืม
หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
อืม
เครื่องใหม่ เฟรมใหม่ ทัศนวิสัยกว้างภายในพรีเมียมนะคะไปทดลองขับกันได้ค่ะ
อืม อืมอ่ะท่านผู้ชม และนี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอ พอสมควรแล้วมีเข้มข้นบ้างเบาบ้างแต่เรื่องใหญ่นะวันนี้ เรื่องไฮไลท์เรื่องหนึ่งคือ call center ถูกไหม
ค่ะ
น่ากลัวนะ
มีตำราเลย
นี่นึกว่าแน่ไม่เคยนึกว่าแน่เลยกลัวจริงๆอะไรจะปิดท้าย
กลัว
ไอ้โรงเรียนเขาส่งภาพมาเหรอ